อย่างมากครับผมเห็น เพิงข้างบนไงนะครับ ตัดออกมาแล้วครับตอนนี้หลังจากมุดเข้าไปในกอ ลำบากครับ สวัสดีครับวันนี้ ออกหามิมคือเก่าครับ ขี่น้ำหวยน้ำคลองครับผม เมืองตามภูมิไผ่ภูมิไม้ไปครับ วันนี้บรรยากาศก็เริ่มมีแดดหน่อยนึงแล้วครับผม เราก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามื้อนี้สิได้จักฮังครับผม มาพ้อฮังหนึ่งแล้วครับ อยู่ต้นไม้ครับอยู่ไปปลายกิ่งสูงนะครับ อยู่กิ่งสะแบงครับผม เป่าควันใส่ไปนิดนึงนะครับ ปัญหาตอนนี้คือ บ่มีควันเลย สิเอามันจังได๋บัดนี้บ่มีควัน เศร้าตื่นควันแล้ว นะครับ จุดไฟ อันพอมีควันขึ้นไปหาห้างมันครับเนี่ย หาทางครับต้องหาทางแก้แล้วตอนนี้ ไฟหลุดลงไปทางล่างครับ ห้างกับปานกลางครับห้างบ่ใหญ่ น้ำหวานข้างเทิงกับอุ่มๆ ครับผม มันอยู่กิ่งไม้แห้งครับที่มันหลุดลงมามันก็ไปเกาะอยู่พอดีครับผม นะครับกิ่งไม้เป็นพอกิ่งไม้หลุดลงมาแล้วไปเกาะอยู่ ตัดออกมาแล้วครับ น้ำหวานพอมีอยู่ครับ นี่ก็ตัวอ่อนมันครับผมขาวๆ พอได้อยู่ครับ โอ้ยเห็นห้างเก่าครับผมมาสาไปเนี่ยครับ ห้างมันลางแล้วครับห้างบ่ค่อยใหญ่ผมดูปลายนิ้วแล้วครับห้างมันลางแล้ว มาสาไปนิดนึงครับผม เดี๋ยวลอง ยางอ้อมกอบ้างครับกอมันใหญ่ครับกอนี่ ว่าสินเผื่อมันมีห้างอยู่แถวนี้ครับเผื่อมันเห็ดต่อพอแล้วครับพี่น้องบ่พลาดครับ ยางอ้อมกอมาครับ อยู่บ่ไกลกันเลยผมบอกแล้วว่าอยู่บ่ไกลกัน มันมีห้างห่างครับบัดแรกมีห้างน้อยๆเป็นห้างห่างแล้วครับ อันนี้ก็เลยลองยางอ้อมกอบ้างครับเลาะซองเบิ่งอีกทีนึง มาเจอห้างใหญ่แล้วครับห้างนี้ อยู่ในกอเดียวกันครับ ห้างใหญ่อยู่ครับ เดี๋ยวเราต้องมาลุ้นกันว่ามันมีน้ำหวานบ่ครับ มันอยู่เลยกับห้างนี้เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งอีกทีนึงครับ เป่าคนแล้วครับ นี่มันก็เริ่มพอตัวใส่แล้วครับผม น้ำหวานข้างเทิงครับปิดตาเลยขาวๆปิดตาหมดเลยครับ นี่ครับผมน้ำหวานมัน เจ้าคนเท่าหน่อยไปเนี่ยครับ <laughs> ใส่กาบบักพร้าวครับมื้อนี้บักบวบหมดแล้วบ่มี ครับผมหั่ง ก็ถือว่าใหญ่อยู่เด้อครับ แต่อยู่ในกลางกอไม่นิดนึงครับ ออกมาแล้วครับ นี่น้ำหวานดิ อันนี้เนี่ยน่าจะเป็นพวกหนอนผีเสื้อครับ มันมาไข่ใส่ เฮ็ดโดนแล้วครับพังนี้ แต่ว่ามีหนอนมาไข่ใส่มันเฮ็ดโดนแล้ว ไม่เคลียร์ตัวครับ แกะมา พวกหนอนมาไข่ใส่ มาเกาะกินน้ำหวานมิ่ม โอเคครับ น้ำหวาน พอมีครับผม ปิดตา นี่ครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ พ้ออีกแล้วฮังหนึ่งครับ อยู่ต้นหมกหว้า ต้นหวดข่าเนาะครับ ต้นหวดข่าครับ แถวบ้านเอิ้นหวดข่า นี่ครับผม ฮังดำๆนะครับ ฮังมิ่ม ฮังบ่ใหญ่ครับ พอดีครับผม เยอะ ที่หมดวะ มันหลบนะ เออ มดกัดเต็มตัวเลย มาครับเนี่ย ครับ น้ำหวานพอมีครับ เครื่องปิดตา มดกัดครับ บางเทื่อมดแดงครับ มีบ่ย่านครับ แต่ย่านมด โอ้ มดเต็มตัวเลย นี่ครับผม ฮังสวยๆนะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปหากันต่อครับ พ้ออีกฮังแล้วครับผม อยู่กลางกอไผ่เลย ส่องยังก็สิเห็นครับ อันนี้ก็ขึ้นมาถึง เป่าควันใส่นิดนึงแล้วครับ อยู่เลิกเลยครับ อันนี้มันอยู่เสียวจังดีๆ ที่หาทางมุดเข้าไปครับนี่ มุดเข้าไปในกอมัน แต่ว่าลึกครับ อยู่สูงซ้ำ แล้วก็บ่รู้ว่ามีฮังน้อยมาได้จั่งใดครับ อยู่ข้างล่าง อันนี้ฮังน้อยครับ เดี๋ยวๆ นี่ครับฮังน้อยข้างล่าง บินมาตอมนึกว่าบินมาทางใด บินมารบกวนโอ้ยบินมาตอมเฮา ตกใจเหมือนว่าบินมาทางใด ฮังน้อยอีกฮังหนึ่ง มาเดี๋ยวเป่าควันใส่ฮังน้อยครับมันบินมาใส่ เออคนนะครับฮังใหญ่อยู่ ไกลอยู่ครับฮังใหญ่ เดี๋ยวขอตัดก่อนครับมันมีมือจับโทรศัพท์ครับผมตัดลงมาแล้วครับหลังจากมุดเข้าไปในกอ ลำบากกับฮังนี้ หาเรื่องคำน้ำหวานหลายอยู่ครับแต่ว่าได้ปิดตาแต่ก็หลายครับ ฮังขาวๆพอกินแล้วครับ อ่ะเคลียร์แมนออกครับบัดนี้ เป่าควันใส่จักหน่อยก่อนมันบ่เนี่ยเมาควันเลย มื้อนี้หายากครับมิมบ่ค่อยเห็นเลย มันฮังบ่ใหญ่ครับ ครับน้ำหวาน อยู่ในหลอดครับสีเหลืองขุ่นครับ น้ำหวานทั้งนั้นเลยครับ นี่พวกตัวอ่อนมัน มื้อนี้บ่ค่อยเห็นปานใดครับมื้อนี้หาบ่ได้ ย่างมาโดนๆสิพ้อฮังหนึ่งครับ แต่ก็ฮังนี้ก็งามครับสวยอยู่ น้ำหวานหลายครับ ฮังใหม่พอกินเลย เริ่มร้อนแล้วครับ มันเป็นบ่ายโมงเที่ยงแล้วมื้อนี้ มาแต่เช้า ครับผมเคลียร์แมงออกก่อน แม่มันเหนียวครับแต่มันติด มันถือขวดแล้วมันก็เกาะตัวติดกันเหนียวครับ เคลียร์ออกยากจักหน่อยหนึ่ง บางตัวก็ไปดูดน้ำหวานครับแม่นว่าสังเกตว่าข้างเทิงมันจะมีพวก ไปดูดน้ำหวานขึ้นครับ พวกข้างล่างก็ หมู่นึงก็ไปแกะลูกครับ คล้ายๆกับมันจะไปแคะลูกตัวอ่อนมันออกครับนะพวกอยู่อันที่เป็น ตาข้างล่างครับ มันจะไปแคะตัวอ่อนมันออกมาครับพวกหนึ่งก็ไปกินน้ำหวานข้างเทิงครับ คล้ายๆกับมันว่าสิถืออพยพลำแบบนี้ครับถือคนมารบกวนถือสิ่งรบกวนมันก็ เตรียมตัวสิหนีแบบนี้ครับเตรียม หาดูดน้ำหวานไว้แล้วก็แคะตัวอ่อนออกครับตัวที่มันจะออกมาเราก็ไปแกะออกมาเลยแม่มันสิไปแกะออกข้างล่างครับนี่ ข้างเทิงก็มีพวกดูดน้ำหวานของมันครับ พวกผึ้งงานดูดน้ำหวาน โอเคครับ ติดตามกันต่อไปว่าจะได้อีกบ่ แต่ก็เริ่มเมื่อยแล้วครับมื้อนี้ อย่างมากครับผมเห็น เผิ้งข้างบนไงนะครับ อยู่ต้นมะม่วงครับผม โอ้ฮังนี้ ยาวเกือบ2 เมตรแล้วครับนี่ ฮังใหญ่ฮังยาวแล้วครับ ฮังใหญ่ครับผม เพิ่งเคยเห็นครับ หามิมปีนี้เพิ่งเห็นผึ้ง ปกติมันบ่ค่อยมีแถวบ้านครับ ถือว่าฮังใหญ่ครับฮังนี้ ทั้งใหญ่ทั้งยาวครับ ข้างเทิงเป็นน้ำหวานครับ อุ้มๆ ข้างเทิง แต่ว่าฮังใหญ่คักอีหลีครับฮังนี้ เจ้าของเพิ่นบ่เอาครับ ครับ บ่มีคนกล้าเอานำครับฮังใหญ่ ผลงานของมื้อนี้ครับผม หลังจากหามาประมาณครึ่งมื้อแล้วครับ ฮังใหญ่ฮังน้อยครับ ผสมกันไป แต่น้ำหวาน น้ำหวานดีทุกฮังครับ น้ำหวานปิดตา อันนี้ก็สวยครับผม น้ำหวานปิดตา นี่ครับ ได้ของแซ่บอีกแนวหนึ่งครับผม บักม่วงน้อยครับ นี่ ม่วงน้อยได้หน่วยบ่น้อยนะครับ หน่วยใหญ่ครับผม แซ่บคือกันครับ บ่ายโบก เฮาก็ปอกเปลือกตรงนี้นะครับ เราก็เอาในมันออก เราเอาเข้า ยัดลงเข้าไปครับผม ม่วง เอ้ย ตก <laughs> ตกใส่กะต่าเลยว่าหั่น อยู่ใต้ต้นมะม่วงครับ ใต้ต้นมะม่วงน้อย
เหยียบถึงมี
โอ้ ตกใส่กะต่าเลย
ถึงมีบุกเลย
นี่ครับ ม่วงน้อยครับ ตกมาหั่น โอ้ ตกแม่นแท้ เข้ากะต่าเลย เฮ้ย โอเคครับผม ได้เต็มกะต่าเลยมื้อนี้ บักม่วงเด้ครับ บ่แม่นมิม <laughs> ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาเบิ่งครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะครับ เจ้าสิบ่พลาดคลิปต่อไป มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ